คือสมาคม ผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติล่าสุดได้ออกมาให้ข้อมูลนะแก้ข้อสงสัยให้รัฐมนตรีพาณิชย์ฮะ คุณสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ คือคุณพิชัยเนี่ยให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งบอกว่าเนื้อสุกรลักลอบนำเข้าจากประเทศบราซิล ทำไมมันถูก ทั้งที่เสียค่าใช้จ่ายใต้โต๊ะลายทางอ่ะแล้วมาวางตลาดในประเทศไทยเนี่ยถูกกว่าราคาหมูในประเทศไทย
อืม
นะ ทางสมาคมผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยเขาก็เลยอธิบายข้อมูลให้เพิ่มว่า ข้อเท็จจริงเพราะ ต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ของบราซิลมันต่ำมาก
อืม
ขณะที่โครงสร้างต้นทุนการผลิตสุกรในประเทศไทย ต้นทุนส่วนใหญ่ 65-70% มาจากวัตถุดิบอาหารสัตว์ ซึ่งอันนี้อยู่ใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพาณิชย์เลยอ่ะ
อืม
ต้นทุนส่วนนี้สูงมากในไทย
ค่ะ
กลุ่มโปรตีนพืชโปรตีนก็กากถั่วเหลืองอย่างเงี้ย
อืม
มีการบวกกำไรเกินกว่าเหตุ ทำให้วัตถุดิบอาหารสัตว์กลุ่มโปรตีนของไทยเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีราคาสูงสุดในโลกเลย
โอ้โฮ
เมื่อวัตถุดิบอาหารสัตว์สูง อาหารสัตว์ก็แพง
ค่ะ
อาหารสัตว์แพงต้นทุนการผลิตสุกรสูงราคาสุกรก็สูงตามไปด้วย
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นเกษตรกรก็ล้มหายตายจากไปอีก นี่ยังไม่นับการทำโรงเรือนนะ
ค่ะ
ที่ต้องให้มีมาตรฐานนะ นี่คือเหตุผลหลักๆครับนะทางนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติจึงขอให้ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย ไปดูโครงสร้างการกำหนดราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ซึ่งถือว่าแตะต้องไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะอันนี้จะมีส่วนช่วยทั้งระบบเลยนะถ้าอยากจะแก้ไข
ค่ะ
นะ
อืม
เพราะว่าสุกรจากบราซิลเนี่ยนำเข้ามานะ
ค่ะ
ปรากฏว่า นำเข้ามาแบบผิดกฎหมายเสียเบี้ยบ้ายรายทางเอ้ยแล้วมันยังแพงกว่ามันยังถูกกว่าอีก
เออ ถูกกว่า
เพราะราคาที่โน่นมันถูกจริงๆแล้วมันถูกได้เพราะวัตถุดิบอาหารสัตว์ของเขามันถูก
ต้นทุนเขา อาหารสัตว์
อันนี้คือปัญหาเชิงโครงสร้างการผลิต
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ